กราบสบายดีทุกคน มื้อนี้พบกับลินดาสาวลาว มื้อนี้เฮาไปเมืองเฟืองมาเนาะ กับเอื้อยอ้นเนาะทุกคน เอื้อยอ้นสาวไตเมย บางคนก็ยังบ่ฮู้เนาะ เพราะว่าลินดาหากะพาออกกล้องเนาะ อันไผอันนั้นก็ฝากไปติดตามเอื้อยอ้นแด่เด้อทุกคน อันเขียนเป็นภาษาไทยเนาะ ลินดาจะขึ้นให้เด้อ นี่เลยเนาะทุกคน ไปติดตามเอื้อยเพิ่นแน่ มื้อนี้เอื้อยเพิ่นก็จะต้มหน่อเนาะ ต้มหน่อจ้ำแจ่วกะปิ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องฝากเนาะ เบิ่ง ลินดาจะมาไขให้เบิ่ง เพื่อที่จะไปฝากเขามื้ออื่น ยังถ้าคำตอบจากอ้ายฝนอยู่เนาะว่าสิได้ไปบ่เนาะ นี่ก็จะเป็นนี่เนาะทุกคน เป็นส้มปลาโด อันนี้เป็นส้มปลาโด ฮ้านดังเนาะ ลินดาซื้ออยู่ฮ้านดังมา นี่ อันนี้ส้มปลาตองเนาะทุกคน นี่ อันนี้ส้มปลาตองและส้มปลาโด นี่ เอาไปฝากแม่ใหญ่สุภาพเนาะทุกคน แล้วก็ยังบ่พอเนาะ ยังมีอันปลาแห้ง ฮ้านดังเลยเนาะทุกคน ฮ้านดังเมืองเฟือง นี่ ฮ้านดังเมืองเฟือง โตใหญ่ๆ นี่ๆ โตใหญ่ๆ เลย หากะตากแห้งมื้อนี้สดๆ ใหม่ๆ เนาะ เฮาก็สิเอาไปต้อนย่าสุภาพ แม่ใหญ่พร ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเนาะ และกะหมู่ผู้ใหญ่บ้านสายจวด และกะพี่น้องทุกคนที่อยู่เพชรลำเพลินนะทุกคน นี่ ก็จะนี่เลยเนาะ ของฝากของต้อนลินดากะบ่ได้จากหลวงพระบางเนาะทุกคน เพราะว่าไปเมืองเฟือง ได้มาจากเมืองเฟือง อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ เฮาสิต้มอันจ้ำแจ่วอันกะปิมื้อนี้เนาะ นี่ ได้มาจากอันเมืองเฟืองนะทุกคน อันนี้ก็จะไปฝากไปต้อน นี่ เอื้อยอ้นกะปอก แล้วก็จะเป็นคนต้มมื้อเฮามื้อนี้ มื้อนี้เนาะทุกคน ลินดากะได้เดินทางไปเมืองเฟืองมาเนาะ อันลินดากะได้ซื้อของฝากของต้อนเนาะ คือจั่งที่ลินดาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ ลินดาก็จะเอามาให้เบิ่งอีกว่ามีหยังแน่ มื้อนี้พวกเฮากะพากันไปเมืองเฟือง ลินดากะได้ซื้ออาหารลาวเนาะทุกคน ฮับฮองว่าบ่แม่นเนื้องูแน่นอนเนาะ ให้สบายใจได้ <laughs> อันนี้ลินดาไปวัดมามื้อนี้ ลินดาซื้อฮ้านดังเลยเด้ทุกคน ฮ้านดังเมืองเฟืองประเทศลาว ก็คือเป็นเมืองที่มีคนไปท่องเที่ยวเยอะมากเนาะทุกคน ก็จั่งที่ฮู้แหละนี่ ส้มปลาโดทุกคน นี่ ส้มปลาโด ไปฝากไปต้อนแม่ใหญ่ ลินดาก็ยังบ่ได้ไปซื้อผ้าไหมซ้ำเนาะ ยังบ่ได้ไปซื้อผ้าไหม หากะมาฮอดหว่างกี้กี้นี่ ได้ส้มปลาโดมาเนาะทุกคน ไปต้อนย่าสุภาพ แม่ใหญ่พร ก็ไปคืนเดียวเนาะ ไปคืนเดียวก็กลับ ก็ไป ກໍໄປຊ່ວຍດັນເພງ ແລ້ວກໍໄປຫຼິ້ນນຳເພິ່ນແດ່ ກໍຖ້າຄຳຕອບຈາກອ້າຍຝົນກັບເອື້ອຍປາບູຢູ່ນະທຸກຄົນ ເພາະວ່າຖ້າລິນດາໄປຄົນດຽວກໍຈະບໍ່ຮູ້ໄປວ່າຊັ້ນຊະ ແລ້ວກໍບໍ່ກ້າໄປເນາະ ກໍມີແຕ່ວ່າເອົາອັນນີ້ໄປຝາກໄປຕ້ອນ ແລ້ວກໍໄປຄືນໜຶ່ງກໍມາເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ ສົ້ມປາໂດສາມຖົງເລີຍ. ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງ? ອັນນີ້ສົ້ມປາຕອງເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ ສົ້ມປາຕອງຝີມືຂອງຄົນລາວເຮົາເນາະທຸກຄົນ. ຮັບຮອງວ່າສະອາດເນາະ ສະອາດແລະກະແຊບ ເພາະວ່າເປັນຮ້ານດັງ ຮ້ານຫຍັງເພິ່ນກະຖ່າຍລົງຕະຫຼອດຢູ່ເນາະ. ຮັບປະກັນຄວາມແຊບນະທຸກຄົນ. ລິນດາໄປຕະຫຼອດ ລິນດາກະຊື້ຕະຫຼອດ ບໍ່ມີລອບໃດທີ່ວ່າພາດ. ນີ້ ອັນນີ້ກະເຮົາສາມາດທອດໄດ້ ປີ້ງໄດ້. ອັນນີ້ກະເປັນການສະໜັບສະໜູນອາຫານລາວ. ນີ້ ຕໍ່ມາກໍຈະເປັນນີ້ເລີຍນະທຸກຄົນ ເປັນປາ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນປາ ອັນນີ້ຈະເປັນປານ້ຳຫີນເຫີບ ນ້ຳຫີນເຫີບເລີຍນີ້ນະ ເປັນປານ້ຳຫີນເຫີບນະທຸກຄົນ. ວ່າແຕ່ສາວຫີນເຫີບ ວ່າແຕ່ສາວຫີນເຫີບງາມແລ້ວ ປາກະໂຕຕຸ້ຍໆ ໃຫຍ່ໆ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງຊ່ວຍກັນ. ນີ້ ນີ້ ເຫັນບໍ່? ປາໂຕໃຫຍ່ໆ ພີ່ນ້ອງ ຫາກະຕາກແຫ້ງມື້ນີ້ເນາະ. ລິນດາກະຂອບອົກຂອບໃຈເດີ ທາງເຈົ້າຂອງຮ້ານເນາະ ເພິ່ນກະໃຈດີເນາະ. ລິນດາບອກວ່າຂໍອັນແຊບໆ ໃດໆ ໄປຝາກໄປຕ້ອນເຂົາຢູ່ຝັ່ງໄທນີ້ ບໍ່ໃຫ້ເສຍຊື່ສຽງພີ່ນ້ອງບ້ານເຮົາໃດ. ເພິ່ນກໍ ໂອ້ຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເອື້ອຍເອົາ ເອື້ອຍເອົາໂຕຕາກແຫ້ງໃໝ່ໆໃຫ້ ເພິ່ນວ່າ. ລິນດາກະຈ້າງແມ່ນມີບຸນເນາະທຸກຄົນ. ມີບຸນ ເຂົາເອີ້ນວ່າຄົນມີບຸນນີ້ລະ. <laughs> ບຸນເຮົາບໍ່ຕ້ອງມາໃນຫຼາຍຮູບແບບດອກເນາະ ມາໃນຮູບແບບນີ້ ລິນດາກໍເອີ້ນວ່າຄົນມີບຸນແຫຼະ. ເອົ້າ ເພາະວ່າກໍຄືລິນດາຮູ້ເນາະ ການທີ່ເຮົາເປັນແມ່ຄ້າ ໂຕໃດທີ່ເຮົາຕາກແລ້ວ ເຮົາກໍຟ້າວ ຟ້າວຂາຍເນາະ ໃຫ້ມັນເບິດ. ແລ້ວໂຕທີ່ຕາກໃໝ່ໆຫັ້ນ ເຮົາກໍຈັ່ງຄ່ອຍໃຫ້ໂຕເກົ່າເບິດກ່ອນ ແລ້ວເຮົາຈຶ່ງເອົາໂຕໃໝ່ມາຂາຍ. ອັນນີ້ເຮົາກໍເຂົ້າໃຈເຂົາເນາະ ເຂົາເປັນອັນແມ່ຄ້າ ເຂົາກໍຕ້ອງເຮັດແບບນີ້ ບໍ່ຊັ້ນໂຕເກົ່າມັນກໍຊິຄ້າງ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ມີບຸນ ເພິ່ນວ່າເອື້ອຍເອົາໂຕໃໝ່ໃຫ້ນີ້ ນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ຮັບຮອງຄວາມແຊບ ຄວາມແຊບຄວາມມັນເນາະ. ລິນດາກໍເຄີຍກິນແລ້ວ ກໍເລີຍຮູ້ວ່າມັນແຊບ ກໍເລີຍເອົາມາໃຫ້ເນາະ. ກໍຈະມີນີ້ ປາແຫ້ງ ປາແຫ້ງຍັງບໍ່ພໍ ຍັງມີສົ້ມປາຕອງເນາະທຸກຄົນ. ປາຕອງໃສ່ໜັງໝູ ຕ້ອງເຮັດສຸກໆເດີເນາະ. ນີ້ ຄັກໆໆໆ.
ส้มปลาโดนี่แหละคักสุดเนาะทุกคน ส้มปลาโดบ่ได้ว่าสิกินง่ายๆ บ่แม่นว่าไผอยากกินแล้วได้กินง่ายๆ เด้เนาะ ตอนหาบ่ได้ก็หาบ่ได้เด้อ ส้มปลาโดนี่เด้อ นี่ สาวประมงเพิ่นเอามาเฮ็ดมาเป็นส้มให้เรียบร้อยเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ยังถ้าคำตอบจากอ้ายสายฝน เอื้อยปาบู ว่าสิไปบ่ อ้ายสายฝนเพิ่นก็เกรงใจเนาะ เกรงใจ เพราะไปหลายรอบ เพิ่นว่าเพิ่นก็เกรงใจ ลินดาก็ว่า เออ เฮาก็ไปโปรโมทแล้วเฮาก็มา ลินดาก็เกรงใจแหละเนาะ ก็ไปคืนหนึ่งบ่ ไปเบิ่งคืนหนึ่ง เฮาก็พากันมา เพราะหยัง เพราะว่าลินดาก็อยากให้ไปอบอุ่น อบอุ่นเอากันเนาะทุกคน อบอุ่นเอาเอื้อยคำหล้าเด้ เพราะว่าถ้าลาวเห็นกะ ลาวก็สิอบอุ่นหัวใจเพิ่มขึ้น เพราะว่าเห็นหมู่คู่เนาะ หมู่คู่ไปหาก็สิเพิ่มความอบอุ่นใจขึ้นหลาย ตอนนี้ยอดเงินที่พี่น้องให้ไปหาพี่น้องอยู่ไทยก็มีประมาณ 2,000 กว่า 2,000 กว่าเนาะทุกคน เมื่อวานนี้เอื้อยเพิ่นก็ว่ามี 11 ยอด ประมาณ 2,000 กว่า แต่ก็ยังบ่ฮู้ว่าเท่าใดเนาะ อันนี้ลินดากะบ่เป็นหยังเนาะ ลินดาซื้อเนาะ อันนี้ลินดาขอซื้อไปมื้ออื่นก็แล้วกัน อันนี้ลินดาขอออกเอาเนาะทุกคน ลินดากะเกรงอกเกรงใจเนาะ เพราะว่าลินดานี่ ไผติดตามลินดามา 3-4 ปี บ่เคยเห็นลินดามาให้โอนเงินเนาะ ลินดาก็บอกว่าให้ช่วยคน 10-20 บาทเนาะ เพราะว่าเกรงใจ เกรงใจแท้ๆ เนาะทุกคน ถ้าทุกคนเบิ่งคลิปแล้วบ่ข้ามโฆษณา ก็ถือว่าดีพอแฮงแล้ว ลินดาก็ถือว่าคนมีบุญอีกแล้ว ลินดาเป็นคนมีบุญอีกแล้วเนาะ ถ้าว่าพี่น้องบ่ข้ามโฆษณานี่ถือว่าลินดาเป็นคนมีบุญคนหนึ่งเลย และเนาะ ลินดากะอยากมาเว้าเนาะว่าเพลงหั้นเขาว่าออกวันที่ 18 เนาะ โอ้ ลินดากะถ้าฟังเนาะ ลินดากะฟังตัวอย่างมาแล้ว กะถ้าเบิ่งว่าสิได้ไปบ่เนาะทุกคน ลินดากะรอถ้าคำตอบ เพราะว่าหยัง ทุกคนก็มีเวียกเนาะ ปาบูก็มีเวียก อ้ายสายฝนก็มีเวียก ว่าซั่น แต่ก็อยากไปเนาะ คือว่าแหละ ก็อยากพากันไป แต่ลินดากะอยากมาแจ้งอีกเรื่องหนึ่งเนาะทุกคน ตอนนี้หั้นลินดากะ คือทุกคนแหละฮู้แหละเนาะว่าลินดากะมีอ้ายแท้ๆ มีอ้ายแท้ๆ แล้วกะมีเอื้อยเนาะ สองเอื้อยหั้น อ้ายกับเอื้อยหั้นเปิดยูทูบใหม่เนาะ ถ้าไผใจดีก็เข้าไปติดตามให้ลินดาได้เด้อ นี่เนาะทุกคน นี่เลย อันนี้เป็นช่องอ้ายกับช่องเอื้อยเนาะ ช่องอ้ายก็จะเป็นบินเนาะ บิน พลเจริญ และช่องเอื้อยก็จะเป็นอ้นสาวไตเมย ฝากเข้าไปกดติดตามให้ลินดาได้เด้อ ช่วงเงินเฟ้อนี่ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเฮาได้เนาะทุกคน มื้อนี้ก็น้ำมันขึ้น น้ำมันขึ้นอีกแล้ว <laughs> ก็ทั้งอยากหัวทั้งอยากไห้ <laughs> แต่กะเป็นหยังเนาะ มีแต่ว่าฝากไปกดติดตามให้ลินดาแด่เด้อ ลินดาก็จะซอกหาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ กะสิถ่ายคลิป บางอย่างลินดาก็บ่กล้าเอาลงเนาะทุกคน <laughs> เพราะว่าย้านมันน่ากลัวเกินไป ลินดาเฮ็ดแต่แนวน่ากลัวก็เลยบ่ได้ถ่ายลง ก็เลยเอาลงแต่แนวซอฟต์ๆ แนวบ่ซอฟต์ก็หลายอยู่ แต่ลินดาก็จะไปหาแนวที่มันซอฟต์ ที่ทุกคนสามารถเบิ่งได้ให้เบิ่งเด้อ เพราะว่าคลิปลงเมื่อกี้นี่ก็ติดเหลือง ว่าซั่น รุนแรง <laughs> เนาะทุกคน และลินดาก็บ่มีหยังหลายเนาะ ลินดาก็จะมาแจ้งเท่านี้เนาะ ว่าลินดาก็บ่ฮู้ว่าจะได้ไปแท้หรือบ่ได้ไปแท้เนาะทุกคน ก็ถ้าเบิ่งคำตอบ ถ้าเบิ่งกัน ถ้าได้ไปแท้ก็เป็นมื้ออื่นเนาะ ลินดาก็จะลงคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งเด้อ ได้ไปบ่ได้ไปก็ขอเป็นกำลังใจให้พวกเฮาแด่เด้อทุกคน เพราะว่าก็คือว่าแหละเนาะ เกรงใจแด่ แล้วก็เวียกหลายแด่ ก็อยากไปเป็นอบอุ่นหัวใจให้เอื้อยหล้าแด่ ทั้งหลายอันหลายอย่างเนาะทุกคน ลินดาก็จะมาแจ้งเท่านี้แหละเนาะทุกคน มื้อนี้ลินดาก็ฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ลินดาสาวลาวแด่เด้อ อย่าฟ้าวเบื่อเสียงน้อยๆ นี่เนาะ <laughs> เบื่อเสียงน้อยๆ นี่อย่าฟ้าวเบื่อเด้อ คนน้อยๆ คนออเปาะนี่ก็อย่าฟ้าวเบื่อกัน ฝากเป็นกำลังใจติดตามลินดาสาวลาว ให้ฮอดฝั่งฝันแด่เด้อทุกคน ลินดาก็อยากฮอดฝั่งฝันคือกัน ฝันนี่ก็คือขอให้ทุกคนเบิ่งทุกคลิป ฝันลินดานะ ขอให้ทุกคนเบิ่งทุกคลิป และสำหรับคลิปนี้ลินดาก็สิกราบขอบใจทุกคนที่เบิ่งจนจบเนาะ และสำหรับใผที่เบิ่งก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ลินดาสาวลาวแด่เด้อ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย